นะครับทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน คุณ
นะ
สั่งซื้อชามาที่พีชได้นะคะมาที่คุณพิชัดด้วยค่ะ
ไอ โบชัวที่อยู่ในมือพวกเรานะครับแล้วก็ไปฝึกนะครับเรื่องเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรที่สำคัญมากนะครับเบอร์โทร พูดไปเลยครับสนใจสั่งสินค้าติดต่อมาที่เบอร์ 063-323-5014 ถึง 12 อ้าวทำไมมันย้อนกลับไป 12 นะ เบอร์โทรศัพท์จะย้อนหลังนะครับ 063 นะครับ 323 5012 ถึง 14 นะครับ3เบอร์นะครับเปลี่ยนแต่เลขท้าย 12 13 14 เท่านั้นนะครับ เบอร์โทรศัพท์สำคัญมากนะเวลาการไลฟ์สด เวลาการขายสินค้านะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 064 135
139ค่ะ
139 นะครับ 139 139 0007 นะครับ
0007 ค่ะ
นี่แหละคือช่องทางในการติดต่อหรือไม่จะเป็นช่องทางเฟซนะครับเฟซมาดี้พีชซีนะครับ by คุณรัชนีนะครับหรือว่าทางไลน์นะครับแอด มาดี้พีซีนะครับ by คุณรัชนีนะครับให้ย้ำ by คุณรัชนีทุกครั้งนะครับ แจ้ง FC ด้วยว่าสั่งในนาม by คุณรัชนีโลกายุทธนะครับ
คือบัญชีธนาคารกสิกรไทย
เพราะว่า
เดี๋ยวเรามีเอกสารการ
ถ้าเราไม่ระบุนะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับที่ยูทูบเบอร์นะครับ ที่จะได้รับ อาจจะไม่ถึงมือพวกเรานะครับอันนี้ย้ำ ต้องบอกว่า
ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ให้กับ
ย้ำเป็นพิเศษนะครับ บางทีเราคิดว่าเราขายของได้ขายได้ขายได้มีคนสั่งแต่ทำไมเราถึงได้ค่าคอมมิชชั่นไม่ถึงทำไมคิดว่าตัวเองขายสินค้าได้เก่งแต่ค่าคอมมิชชั่นทำไมได้น้อยนะครับ
ที่มารับชมด้วยกันค่ะ
เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้ระบุว่าสั่งในนาม ของใคร นะครับ สมมติว่าช่องของพี่อนุวัฒน์01 Channel สั่ง FC สั่งผ่านช่องพี่อนุวัฒน์พี่อนุวัฒน์ต้องแจ้งว่า by คุณรัชนีด้วยทุกครั้งนะครับบอกว่ามาจากช่องไหนนะครับ